ผีเม็ง ล้านนา ตอนนั้นผมไปอยู่บ้านยายที่ลำพูน บ้านอยู่ในดงกล้วยท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นกลางคืนเงียบจนได้ยินเสียงแมลงชัด ทุกคนในหมู่บ้านจะรีบกลับเข้าบ้านก่อน 3 ทุ่ม เพราะคนเฒ่าคนแก่บอกว่า “ผีเม็งมันจะออกเดิน” ผมฟังแล้วก็หัวเราะ คิดว่าคงเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก คืนหนึ่ง ยายไปเฝ้าไข้ญาติในเมือง เหลือผมเฝ้าบ้านคนเดียว ฝนตกพรำ ๆ กลิ่นดินโชยเข้ามา ผมนั่งดูทีวี แต่เครื่องดับเองเฉย ๆ แล้วเสียงหึ่ง ๆ เหมือนแมลงก็ดังแทรกในอากาศ เสียงนั้นมันไม่เหมือนเสียงแมลงทั่วไป มันต่ำ หนัก แล้วตามมาด้วย กลิ่นเหม็นเน่าของศพ ผมรีบปิดหน้าต่าง แต่ลมแรงมากจนบานหน้าต่างเปิดเองอีกครั้ง ผ้าม่านปลิว เงาอะไรบางอย่างสะท้อนผ่านแสงฟ้าแลบ เห็นเป็นร่างหญิงสาว ผมยาวตัวซีด ผ้าซิ่นขาดรุ่งริ่ง หน้าตาเหมือนคนตายเนิ่นนาน ดวงตาขาวโพลนไม่มีแก้วตา เธอยืนอยู่ตรงขอบรั้ว ยกมือขึ้นช้า ๆ แล้วพูดเสียงแหบแห้ง “ขอข้าวหน่อยเจ้า” ผมใจเต้นแรงแทบหลุด วิ่งเข้าห้อง เอาผ้าห่มคลุมโปง แต่กลิ่นศพยังอยู่ในลมหายใจ เสียงเคาะประตูเบา ๆ ดังขึ้น ก๊อก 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 พร้อมเสียงพึมพำ “ขอข้าวหน่อยเจ้า” ผมท่องบทสวดจนจำไม่ได้ว่าตัวเองร้องไห้ตอนไหน พอรุ่งเช้า ยายกลับมา ผมเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา ยายหน้าเคร่งบอกว่า “ผีเม็งมันมาเอาของกิน คนเฒ่าเขาว่า ถ้าเจอกลิ่นศพกับเสียงพึมพำแบบนี้ อย่าตอบ อย่ามอง” แล้วยายก็พาผมไปวัด ทำพิธีถวายข้าวให้วิญญาณเร่ร่อน ตอนนั้นผมคิดว่าจบแล้ว แต่คืนนั้น กลิ่นศพกลับมาอีกครั้ง พร้อมเสียงลมหายใจเบา ๆ ที่ข้างหู ผมหลับตาแน่น แล้วได้ยินเสียงกระซิบว่า “ขอบใจ๋เจ้า” ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยหัวเราะกับเรื่องผีอีกเลย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ